ใครที่มีฝันอยากแบ่งปันล้อมกันเข้ามาสิใครอยากจะเติมโลกใบนี้ของเราให้สวยงาม มาปลดปล่อยจินตนาการ ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์
โคมไฟกระดาษ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมนี่ที่อยู่ตรงหน้าพี่โจตรงนี้นะครับคือโคมไฟตั้งโต๊ะครับบางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มีวันนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่มีแบบนี้เนี่ย เรามาประดิษฐ์เองเลยดีกว่า สำหรับสอนศิลป์วันนี้นะครับโคมไฟตั้งโต๊ะที่ทำมาจากแก้วกระดาษแบบนี้รอติดตามครับ
ช่วงไอเดียสอนศิลป์
เอาละครับโคมไฟตั้งโต๊ะของเราเริ่มกันด้วยกระดาษลังที่มาวาง ตรงนี้แล้วทับด้วย จานฝาสองอันตรงนี้ขนาด ใหญ่เล็กแล้วก็มีถ้วยน้ำจิ้มเอาให้เป็นแบบที่มันมีวงเป็นวงกลมอ่ะแล้วก็ขนาดไล่เลี่ยกันลงมาเรื่อยๆอย่างนี้จานวงกลมกันนะครับใหญ่สุดอันนี้จะเป็นฐานที่อยู่ด้านล่างสุด ต่อมา ครับ ไล่ระดับลงมา ตัดแบบนี้ขนาดนี้มา2ชิ้น ประกบกันทากาวอันนี้2ชิ้นอันนี้2ชิ้นอันนี้2ชิ้นนะครับผมก็ เสร็จแล้วก็มาระบายสีด้านล่างไม่จำเป็นต้องระบายก็ได้นะครับเพราะว่าเรามองไม่เห็น สีส้มแดง1ส่วนเหลือง1ส่วน อันนี้อาจจะระบาย ไม่ได้เรียบเนียนมากนะครับน้องๆก็อาจจะค่อยๆปาดแต่งตอนสีแห้งเกลี่ยสีอะไรยังไงให้ ได้ตามที่เราต้องการหรือใครอยากจะตกแต่งลวดลายอะไรยังไงก็ได้นะครับ ต่อมานะครับ สีเหลืองละกัน บายให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ2สีรอให้สีแห้งแล้วอย่างที่บอกทำเป็น2ชั้นแล้วก็ระบาย ทุกชิ้นเลยนะครับผมเสร็จแล้วออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีอันที่สีแห้งไว้แล้วนี่สีส้มแล้วก็ เจาะรูไว้แล้วด้วยนะครับสีเหลืองเจาะรูไว้แล้วแล้วเดี๋ยว เอารูมาวางให้ตรงกันอันนี้เป็นสีเหลืองอีกเฉดหนึ่งนะครับและสีชิ้นนี้นะครับเป็นสีไข่ไก่แดง1เหลือง1นะครับได้สีส้มแล้วก็ใส่สีขาวลงไป3ส่วนคือจริงๆแล้วอันนี้พี่โตวางซ้อนกันแล้วก็เจาะรูไว้ทีเดียวให้มันตรงกันแบบนี้อยู่ที่เราจะวางและอย่างที่บอกไปช่วงแรกของการระบายสีอย่าเพิ่งใส่ลวดลายเพราะอะไรถ้าเกิดเราใส่ลวดลายลงไปในสีส้มแบบนี้ใช่ไหมครับใส่ลายเต็มเลยนะแต่ถูกบังไปแล้ว เกือบจะครึ่งอันตรงกลางอย่างนี้ จะเห็นลายแค่ขอบๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากใส่ลาย จัดวางฐานให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยใส่ลายนะครับผมหลังจากนั้นก็ทากาวทีละชิ้น ก้านลูกโป่งอันนี้เราก็ใช้แบบนี้เลยนะครับ เสียบไว้อย่างนี้แหละ หลังจากนั้นครับนำเอาแก้วกระดาษของเราออกมาวาดลวดลายลงไปหน่อยวงกลมรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ หรือ รูปดาว รูปหัวใจบ้าง ด้านบนวาดวงกลมแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะเทียนปลอมมานะครับปุ๊บแล้วก็มากะขนาด หลังจากนั้นก็ นำไประบายสีอันนี้อยากจะให้เป็นสีโทนเดียวกันใกล้ๆกับแบบนี้ก็พี่โจขออนุญาตระบายเป็นสีเหลืองแล้วกันแล้วก็ตรงนี้นะครับลวดลายต่างๆเจาะรูครับเจาะรูแล้วตัดให้ได้รูปร่างตามนี้ตัวอย่างที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ รูปหัวใจรูปวงกลมรูปดาวรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แล้วก็ต้องเจาะรูอีกอันนึงที่มีขนาดเท่ากับก้านของลูกโป่งตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปในรูนั้น เทียนของเราเทียนปลอมนะครับเสียบเข้าไป ก็ได้โคมไฟ ตั้งโต๊ะแบบน่ารักน่ารักประดิษฐ์ได้เองจะบอกเลยนะครับว่าถ้าหากว่าน้องๆไม่สะดวกในการที่จะใช้เป็นเทียนปลอมแบบนี้ นะครับเราอาจจะใช้เป็นหลอดไฟจริงๆก็ได้หรือว่ามันจะมีขั้วหลอดที่เป็นของโคมไฟเก่าๆของเราหรือว่าถ้าเราอยากจะให้มันเป็นจริงจังแบบอยากได้ของใหม่ๆหน่อยมันก็จะมีขายที่เป็นขั้วหลอดไฟแล้วก็อาจจะมีตัวคลิปหนีบกับสายไฟตรงนี้ยาวลงมาแล้วก็หาที่เสียบปลั๊กก็ได้นะครับผม แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบยังไงนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยถ้าพอมันเป็นเทียนปลอม มันก็จะเป็นลักษณะที่เรียกว่ายกลอยไปไหนก็ได้ไม่ต้องเสียบไฟใช่ไหมครับ มันจะมีความสะดวกที่แตกต่างกันนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้มินิมอล ดูแบบเรียบๆแต่ว่าสีสันสวยงามนี่เหมือนกับ คล้ายๆกับ แสงสว่างของพระอาทิตย์เป็นรัศมีมาแบบนี้เลย
ช่วงสอนศิลป์ inbox
เอาละครับสอนศิลป์ Inbox วันนี้นะครับผมน้องตินชั้นป .1 ขอส่งผลงานของน้องค่ะ ผลงานสีน้ำอะคริลิกบนกระดาษกล่องขนมค่ะคาดว่าจะเป็นขนมคุกกี้บางอย่างที่เป็นกล่องกลมๆและนี่เป็นกระดาษเป็นแผ่นรองมันเหมือนกับเป็นเฟรมผ้าใบพร้อมใช้งานได้เลยเป็นภาพดอกไม้มีผีเสื้อมีพระอาทิตย์ ระบายกรอบสีสวยงามสีชมพูพร้อมที่จะเอาไปแปะผนัง อยู่บนผนังได้เลยสวยงามได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยผลต่อมาครับผมสวัสดีค่ะหนูชื่อบัสลาอายุ5ขวบมี2ภาพมานำเสนอกันในวันนี้นะครับผม มีภาพเด็กผู้ชายอยู่ที่สนามหญ้ามีลูกโป่งอยู่ข้างบน อีกภาพหนึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ในสวนรอติดตามผลงานของพี่ๆอยู่นะคะติดตามผลงานของน้องบัสลาด้วยนะครับโอ้มีลูกโป่งหลายลูกเลยนะชาวต่างชาติหรือเปล่าเป็นเด็กฝรั่งหรือเปล่าเพราะว่าเท่าที่เห็นคือ น้องบัสลาระบายสีผมเป็นสีเหลืองๆเลย ก็เป็นจินตนาการของเราคือมันไม่ได้มีการปิดกั้นอยู่แล้วนะครับผมเด็กผู้หญิงอีกภาพหนึ่งในสวนอันนี้พี่โตก็นอกจากเห็นเด็กผู้หญิงในสวนแล้วข้างบนยังมีตัวเลขอะไรไม่รู้528ชอบมากในเรื่องเดี๋ยวได้เดี๋ยวจะตามนะครับน้องขอบคุณมากน้อง บัสลานะครับผมส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th ตู้ปน12ปนฝประดิพัฒน์กรุงเทพ10404ครับแล้ววันนี้เวลาหมดลงเรียบร้อยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์พี่โจลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน